สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพอกันในวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกแปด จ้า พบพอกันคลิปนี้มีตัวเลขมาเว้าคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้เป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะของมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดี อันนี้เป็นงวดก้อนพี่น้องจ้า เขาเต็มเต็มล่างสามตัวเดียวโคโลสามสองสองสาม สุดยอดสุดปังจ้ะบนมันกับเขาเด้อพี่น้องเขาไปที่เลขวิ่ง เด่นบนวิ่งออกเจ็ดเจ็ดเก้าอ่ะ ข้างล่างออกให้สามสองออกสองสามถือว่าเขาพี่น้องจ้า สุดยอดสุดปังจ้ะหลักหน่วยเนาะค่ะปักไปที่เก้าเขาเต็มเต็ม เอาพิจารณาเบิ่งค่ะคลิปนี้เพิ่นก็อ่าได้ส่งมาให้สาวนาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะเนาะก็คือเก่าล่ะค่ะเพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์เนาะค่ะแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะว่าแต่ได้ตัวเลขให้สาวนามาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะเนาะค่ะกะมักกะคอยจัดเด้อ เอฟ ซี จ๋าขัดกะเลื่อนผ่านเนาะว่ามีไผฮู้ว่าเลขสิออกตัวใด ทุกคลิปทุกวิดีโอกะย้ำคือเก่า สำหรับตัวเลขมาชัวร์เก้าเก้านี่บอกเลยเลยว่าเดินดีเกือบทุกงวดติดก็ได้จ้ะ เลขงวดว่างหันกะเขาเด้อค่ะเลขวิ่งเพิ่นกะเขางวดนี้เขาถึงเลขวิ่งถึงจับคู่แตกบนล่างวิ่งกะแตกที่สามบนกะแตกที่เก้า เข้าสามสองสองสาม จ้ะคลิปนี้มือนี้เพิ่นก็ได้ส่งมาให้สาวนาละละเนี่ยจ้ะแต่ว่ากะนั่นแหละเด้อฟังให้จบฟังให้เข้าใจค่ะนอนก่อนสินำไปลงทุนเนาะจ้ะ เอาตามนี้ค่ะตามต่องวดใหม่ค่ะงวดวันที่หนึ่งกุมภาหกแปดเด้อจ้ะ สดๆร้อนๆวันนี้เลยจ้า งวดวันที่หนึ่ง กุมภา หกแปดพี่น้องจ้ะ เด่นบนนี่วิ่งไปที่เจ็ดเด้อค่ะวิ่งไปที่เจ็ดค่ะ หลักร้อยแปดกับเก้าจ้า หลักสิบ หกกับเจ็ดเด้อค่ะ ส่วนหลักหน่วยนี่ให้สามกับสี่จ้ะพี่น้องค่ะ เพิ่นจับให้ตัวเดียวโคลูนี่คือเก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่นี่สาบนาว่าให้ตัดลิ้นน้ำเด้อค่ะแต่ว่าสาบนาจะบ่ตัดให้จะเขียนให้สามตัวให้ตัดลิ้นก็คือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่สี่เจ็ดสี่เก้าเก้าสี่จังสี่เมจ้ะ สำหรับเลขล่างพี่น้องจ้าเพิ่นสิเด่นค่ะคือล่างนี่สามหดสามตัวพี่น้องวิ่งสาม สามตัวเดียวโคโลอีกแล้วพี่น้องจ้า จับให้สามศูนย์สามหนึ่งแล้วก็สามแปดเด้อค่ะ เลขล่างเนาะค่ะมีสามศูนย์สามหนึ่งสามแปดจ้า เลขงามเด้อพี่น้องงวดนี้ งามค่ะ เดี๋ยวสาบนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเนาะค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจเนาะค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอก็ยังย้ำคือเก่าละฟังให้เข้าใจจ้ะเอาเดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้า มาแล้วจ้า ในงวดวันที่ หนึ่งกุมภาหกแปดมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะเขียนใส่กระดาษให้แล้ว เด่นบนนี่เพิ่นวิ่งไปที่เจ็ดโตเดียวโคโลพี่น้อง เลขวิ่งเพิ่นนี่เพิ่นว่าให้หลายตัวดอกเพิ่นก็สิให้ประมาณนี้ล่ะ จ้ะแต่กะเดินดี หลักร้อยมีแปดกับเก้าเด้อค่ะ หลักสิบมีหกกับเจ็ดหลักหน่วยมีสามกับสี่ สามตัวจับให้เม็ดเดียวโคโลเม็ดเดียวโตเดียวโคโลจ้ะ เก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่นี่เป็นเลขที่เพิ่นมักเด้อพี่น้องค่ะเพิ่นจับให้นี่ล่ะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนี่เพิ่นเวียนเอาในนี่ล่ะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี บ่มักที่เพิ่นจับให้ ก็สามารถจับเอาคืออ่าเอาหลักร้อยนี่แปดหกสามหรือเก้าหกสามจังสี่ก็ได้หรือแปดเจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่ที่เพิ่นเขียนให้นี่แต่เพิ่นมักเก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดสี่ให้ตัดเลนน้ำแต่ว่าสาบานาบ่ตัดให้เด้อค่ะให้ตัดเอาเองเนาะค่ะก็คือเม็ดเดียวนั่นล่ะสามตัวเม็ดเดียวเก้าเจ็ดสี่ เนาะค่ะสำหรับเลขล่างเนาะจ้ะเลขล่างเพิ่นให้วิ่งสามตัวเดียวโคโลอีกแล้วพี่น้องวิ่งไปที่สาม เม็ดเดียวตัวเดียวโคโล จับคู่ให้คือสามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด เลขมีแค่นี้พี่น้องจ้า สามแปดนี่งามเด้พี่น้อง มักกะจัดเด้อค่ะ สามศูนย์นี่ก็เป็นตะลุ่นอยู่แต่ว่ากะนั่นล่ะค่ะแต่ว่างวดนี้สาบนามักเลขติดเก่าคือเก่าพี่น้อง เลขติดเก่าสิมาอีก เดี๋ยวสิให้เบิ่ง งวดเก่ากับงวดใหม่เปรียบเทียบ เนี่ยจ้ะ สังเกตดีๆหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพิ่น จ้ะแล้วกะเบิ่งเลขวิ่งเพิ่นงวดว่างานกะบนกับเขาที่เก้าข้างล่างก็เข้าที่สามจับคู่ก็เข้าที่สามสองสองสาม เอาค่ะเปรียบเทียบเบิ่ง สำหรับผู้ที่พลาดคลิปก่อนๆเนาะสาบนากันนำมาเปรียบเทียบให้เบิ่ง จ้ะ ก็ให้ฟังเขาจบให้จบให้เข้าใจเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะค่ะบ่แม่นว่าเลื่อนเอาตัวตัวเลขค่ะให้ฟังพร้อมว่าสาบนาบอกว่าจังไดเนาะค่ะ พิจารณาเบิ่ง แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อใส่แคปหน้าจอ แคปหน้าจอจ้า ก็อย่าลืมนั่นแหละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นนำก็สิบ่พลาดคลิปต่อๆไป สาบนาก็ถือปิดการพี่น้องค่ะ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายค่ะว่าบ่เห็นแต่ว่าก็ลงคลิปทุกมือเด้อค่ะลงทุกวันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขเนาะค่ะคลิปนี้เป็นแนวทางมาชัวร์เก้าเก้ายังหลายเซียนหลายอาจารย์ที่ยังบ่ตามนะทั้งสาวอุบลกับคนก็ถามมาหลายจ้ะ เอฟ ซี ถามมาหลายเพราะเพิ่นแม่นอีหลีสาวอุบลแล้วก็ทั้งเจ๊น้องคายก็แตกสนั่นอู้หลายหลายเซียนหลายอาจารย์ค่ะที่เอ่อเขาดินเดินดีแล้วก็เขาแต่ว่าก็รอก่อนเนาะค่ะเพิ่นก็เฮ็ดสูตรหวยคำนวณให้อยู่เนาะค่ะเพราะว่าตั้งแต่ละคนแต่ละอาจารย์เนาะค่ะเพิ่นก็ทำงานพร้อมเฮ็ดสูตรให้พร้อมจังซี่แม่จ้ะก็รอเด้อค่ะรอฟังว่าอ่าแต่ละอาจารย์แต่ละเซียนเพิ่นสิปล่อยมื้อใดก็กดติดตามไว้นะคะ กดไลค์กดแชร์พร้อมเปิดค่าการมองเห็นเนาะก็สิได้เห็นค่าแจ้งเตือนเนาะค่ะหรือผู้ใดมีสูตรหวยคำนวณแม่นๆก็ทักทายเนาะค่ะ ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code อยู่ต้นคลิปจ้ะทักทายมาได้เด้อค่ะอยู่ต้นคลิปนะคะสาบนาปัก คิว อาร์ Code ไลน์ส่วนตัวให้พร้อมจ้ะ เอาคลิปนี้นะคะมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีขอบคุญขอบคุณเป็นหลายๆขอบคุญขอบคุณเนาะค่ะที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนเนาะค่ะก็ให้ เอฟ ซี ปังๆเฮงๆรวยๆนำกันคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง